กั้งกระดานคั่วพริกเกลืออร่อยจนแทบไม่เหลือนะฮะนี่เวลากินนะฮะกั้งเขาสดๆแน่นๆ พริกเกลือโปะแบบนี้นะครับโอ้โห ฟูๆเต็มๆมาฮะพอดีคำเลยครับลุยฮะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ร้านนี้เราลุยแหลกมากนะคะ
พริกเยอะมากอันนี้โคตรแซ่บ
เป็นพริกเกลือที่วดีตามหา
โคตรมาก
คือดี
มาแบบนี้ข้าวราดกะเพราปลาหมึกต้องมานะฮะเมนูบ้านๆแต่แบบว่าอร่อยร้าวรานใจมาก ราดแบบนี้นะครับมา ลุยฮะ อร่อยมากหมึกแบบแน่นมากสดจริงๆโคตรดี
ได้แล้วไปเลย อยู่ที่ร้านไหนครับ
เราอยู่ที่ร้านเจ๊น้องซีฟู้ดนะคะ
ร้านนี้ทีเด็ดใช่ไหม
นาเกลือพัทยา
โอเคไปลุยกัน
สั่งอะไรคะคนสวยเราจะสั่งอะไรคะ
ฉันยังไม่ได้สั่งเลยเธอสั่งไปเป็นชุดแล้ว
อ้าวจบ
มาเริ่มที่นี่เลยจ้ะ
นี่ครับปูม้าเจ๊น้องนะครับดูความสดความฟินเนื้อแน่นๆเลยกันเชียง เวลากินนะฮะซีฟู้ดราดแบบนี้ on top ไปเลยมาโอ้โหสีสัน
เดี๋ยวบอกรสชาติซีฟู้ดเขาเลยนะคะว่าเป็นอย่างไร
ลุยฮะ เผ็ด
โอ้โหโอป้าบอกเผ็ด
อร่อยเลย
โอป้าบอกว่าเผ็ด
โอ้โห นี่ข้าวผัดปูเฮ้ยเผ็ดจริงว่ะนี่ข้าวผัดปูนะฮะนี่บอกเลยนี่เมนูเด็ดเขาเหมือนกันลุยฮะ
ร้านนี้เขาจะเป็นร้านแบบ บ้านๆหน่อยคนถิ่นกินเนาะก็อาจจะรสจัด
ใช่บรรยากาศดีเลย นี่ฮะเอาแล้วเอา
อันนี้เขาบอกว่าต้องกิน
หมึกน้ำดำครับ คือดำมาเลยอ่ะ
ดำจริง
เดี๋ยวดูฟันตอนกินนะฮะ
ระวังนะคุณมันมีอะไรนั่น
โอ้โห มันคือแบบไอ้สายหมึกเส้นหมึกเทมาฮะลุยฮะ
ไหนดูฟันสิ <laughs>
อร่อยมาก เฮ้ยจะบอกว่า เข้มข้นมาก อาหารที่นี่ไม่ติดหวานกลมกล่อม
แต่ปกติชลบุรีจะติดหวานนะแต่ว่าร้านนี้ไม่เนาะ อันนี้ขอให้ดูความสวยงามก่อนนะคะ
ไข่ตุ๋นทะเล โอ้โห เริ่มจากไหนดีเนี่ยนี่แล้วกัน
เอาตรงไหน
โอ้โหไข่เนื้อเนียนมากวะดี ปาดลงนิดนึง นี่นะฮะ โอ้โห แบบนี้เลยมา ลุยครับ
โหปากคุณนะคะ ยังดำอยู่นะคะพูดเลย
ไข่ตุ๋นดื้อมากเนื้อมันเนียนมาก
ฉันเป็นคนบอกให้สั่งฉันเป็นคนบอกให้สั่ง
ดีมากเลยครับ นี่ฮะ ต้มยำปลาทู
ชิมสิ
กินน้ำมัน
ชิมสิ จี๊ดจ๊าดไหม
โอ้โหจี๊ดมากโอ้ดี
อะดีนะคะตอนแรกโอป้ายังง่วงอยู่
นี่
ตอนนี้ความง่วงหายไปหมดแล้วนะ
อันนี้คือ คอมเตี้ยบอกให้สั่งเมนูนี้นะฮะเมนูเด็ด นี่ดูโห
มีคนอยากจะเห็นเลย
เอียงไปดูคอมเตี้ยดูดน้ำอยู่เนี่ย แล้วก็นี่ฮะนี่ คอมเตี้ยเติมน้ำอยู่แล้วก็นี่ครับนี่ ปลาทูมาแล้วนี่ฮะ
โอ้ไม่มีที่วางเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะน้อง
ปลาทูมาครับ ลุยฮะ โอ้โห
นี่เอาเดี๋ยวเอาไปให้ดู
นี่ อะไรของเรา
นี่ อันนี้คือทีเด็ดที่สุด
กั้งกระดานคั่วพริกเกลือครับนี่คือไฮไลท์ของร้านนี้เลยแต่เราไม่มีที่วางต้องหอยติดไปก่อน โอเคมา
อ่ะแล้วอันนี้ด้วยคุณ
ร้านนี้ หอยเชลล์ผัดฉ่าเหมือนกัน
นี่
โอ้โห อวบอิ่มอวบอัดมาก ลุยครับ
ไม่ใช่เอ็นหอยค่ะนั้นหอยเอ็นหอยหมดเมื่อกี้คุณเพิ่งพูด
รู้สึกหอยเชลล์ โอ้ สดมากสดจากตลาดอร่อยมากๆเลยอันนี้ หนักมากสดมากเนี่ยหอยหวาน
จัดจ้านเวอร์วัง หอยหวานเผานะคะ หอยนะคะ
กินซีฟู้ดนะครับราดแบบนี้เลยดื้อๆมาฮะ
มีจะแอบมา
ลุยครับ สดมากกรุบมากๆหอยหวาน นี่ กางป่าปลาคน บอกเลยว่าน้ำมันแซ่บจริงๆ ร้อนมากแต่ร้อนมากร้านนี้แซ่บจริงๆพูดเลย โอ้ยปลาคนเนื้อแน่นมาก เพราะฉะนั้นซีฟู้ดเขาไม่ห่วงครับเรื่องความสดมันสดแน่นอนจริง ลุยฮะ
และนี่คือไฮไลท์นะจ๊ะ
กั้งกระดานทอดกระเทียมไอ้ไม่กั้งกระดานคั่วพริกเกลือ พลังทางร้านฮะ
ดูดีมาก
หยุดประจวน
อันนี้คือผัดพริกเกลือที่ว่าดีถามแบบตามหานะเอาจริง
ใช่จริงๆโอ้โหดูความสดดิ
แบบนี้เลยถูกต้อง
ดูเนื้อเขา
แหมเรียกกั้งเขาสุภาพเลยนะคะดูเนื้อเขา
เป็นเส้นออกมาเลย นี่ฮะมาครับ ลุยฮะ โอ้โห
ดีป่ะ
เนื้อแน่นมากโคตรสดเลยอ่ะสดจริงๆเฮ้ย ร้านนี้นะฮะเจ๊น้องซีฟู้ดนะครับ สดเด็ดแซ่บเดือดทุกเมนูและราคามิตรภาพมากมาตำได้ครับสุดยอดมากครับเฉียบ
รายละเอียดอยู่ที่แคปชั่นค่ะ
ครับ